สวัสดีจ้า เอฟซี สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องจ้า ยายเมย์ว่าสิพาไปหาเลาะเบิ่งเห็ดว่าซั่นพี่น้อง อันนี้มาถ่ายอันดอกหญ้าเอ็นยืดตุกผูให้เบิ่งพี่น้อง ยังบ่ทันได้แห้งอยู่ โอ้ ยายเมย์สิได้กลับก่อนแล้วว่าซั่น ไปอีกเดือนพุ้นละวะ ผักก็ยังบ่ได้แห้งดอกผักแม่พี่น้องจ้า สิได้ผักหยังเมียบ่บุ เนี่ย อันนี้ยังบ่แห้งอยู่เด้นี่พี่น้องนี่ นะ ดอกหญ้าเอ็นยืดเด้นี่พี่น้อง ยังบ่แห้ง ถ่ายสู่เบิ่งผักสู่ผัก พุ้นน่ะ อีกเดือนสองเดือนพุ้นน่ะพี่น้อง เพิ่นจั่งสิแห้ง สิได้ผัก ได้ดอกผักอันเมียบ้านนำน่ะพี่น้อง ยังบ่แห้งอยู่จ้ะ ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะนี่นะ นี่ ยังบ่แห้งเลยพี่น้อง ทุกผักมันก็พร้อมกันเบิดละพี่น้อง นี่นานี่นะ อีกเป็นเดือนสองเดือนพุ้นล่ะจั่งสิแห้งนี่พี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดนำกันว่าสิได้เห็ดหยังจ้า จุ่มแรกแหกหมานเด้อ เอฟซี สู่หม่องสู่บ่อนมาเก็บเห็ดหน้าแหล่ จุ่มแรกแหกหมาน หมู่แรกแหกหมานพี่น้อง หมู่แรกแหกหมาน เพิ่นนะขาเพิ่น ปล่อยไว้ ถมไว้ กระต่าก็ตั้งไว้พุ้น สวยงาม แต่ก็มีแนวเจาะจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง อือฮึ นี่ ใส่ได้คือเก่า ดอกนึง เด้อ เอฟซี มาเก็บเห็ดนำกัน จุ่มนี่ได้หลายเติบ เอากระต่ามาใส่บัดนี้ สวยงามตามธรรมชาติพี่น้องจ๋า เห็ดหน้าแร่ประเทศเยอรมัน หมู่แรกแหกหมานพี่น้อง หาตื่มอีกค่ะพ่อ หน้าแร่ โอ้ย เจ็บคอ ตัดแบบนี้เลยเนาะ เฉือนออกไปเลย เห็ดหน้าแร่ ดอกหนึ่ง เอ้า มีแต่ขาปล่อยไว้ซะ เออ ยังบ่กินเพิ่นบุนี่ สามดอก สามพี่น้อง สี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง ข่อยบ่ได้ตั้งกล้องดอกเด้อพี่น้องจ้ะมันบ่พอสิได้ตั้งกล้องดอกมันน้อยจ้ะ ข่อยจับจับจับตัดตัดตัดโลดพี่น้อง พอตั้งกล้องมันต้องใช้เวลาจ้ะ แต่เบิ่งเห็ดผึ้งหวานดอกนี่ เจ้าก็ได้เนาะ เอาโลดละ ตัดออก บ่งามปานใดพี่น้อง เด้อ FC มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดหน้าแลเห็ดผึ้งหวานได้เห็ดหยังก็เก็บเบิด หน้าแล ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกงามเด้พี่น้องดอกตะเปาะแตะแปะ มื้อนี้ยายแม่น เจ็บคอ เป็นอันหวัดลงคอพี่น้องจ้ะ หวัดลงคอเจ็บคอแห้งฟังเสียงเว้าโลด ดอกหนึ่ง สองดอก เก็บเห็ดนำเดินคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ้ะ ออกน้ำดอกน้ำเดิน ฝนตกคันฝนตกลิ้นเพิ่นก็ออกอยู่ดอกพอได้เก็บพอได้ปนอยู่ เห็ดหน้าแหล่ ดอกหนึ่ง สองดอกสามดอกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เก็บนำเดินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้านี่เดิน เดินเก่านั่นล่ะ เดินนั่นเดินนี่ <coughs> เฮ็ดหน้าแหล่ ได้หลายดอกเติบแล้วเด้นะ เฮ็ดหน้าแหล่ คันได้พอเฮ็ดผึ่งดอกหนึ่งบ่งามบ่งาม เฮ็ดหน้าแหล่ เด้อ FC อยู่สู่หม่องสู่บ่อนมาเก็บเห็ดนำยายแม่ <laughs> ว่าเรื่องเจ้าของเป็นอันหวัดลงคอยังบ่เซาพี่น้องอากาศมัน อันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน ก็เลยกลับนำบ่ทัน ร่างกายก็เลย เป็นหวัด นั่นแหละ จิ้มเอา ขาดจ้อย ดอกนึง เห็ดผึ้งหวาน ตัวสิพ้อเห็ดผึ้งหวานดอกนึง นี่ ว่าเป็นไข่นี่ตัวเปาะแต่แปะพี่น้อง เป็นบานๆดอกบ่ใหญ่ <coughs> มุนเบิดแล้ว ผึ้ง พอเป็นตุปุนี่ มื้อนี้หมานเห็ดหน้าแหล่เด้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้หมานเห็ดแต่หน้าเห็ดหน้าแหล่ น่ะเห็ดผึ้งดอกหนึ่งแม่นบ่หั่น แม่นอยู่นี่ เสียนเลยเน่าเห็นบ่ ได้แต่หมวกเพิ่น เพิ่นเน่า หมานเห็ดหน้าแหล่ ดอกหนึ่ง ได้ป่นอยู่ดอก <laughs> ได้ป่นได้ป่น เห็ดอีหยังนี่ จิ้มขึ้นมาเบิ่งดู โอ้ย เห็ดหน้าแหล่ อีพ่ออีแม่ข่อย จนมุ่น พุ้นนะ เห็ดหน้าแหล่ ดอกนึง เก็บไปเก็บมาก็ได้ป่นนอนอยู่เด้พี่น้อง เก็บเห็ดนำเดิน สามดอก มีแต่ดอกตุ้มๆ ดอกตุ่มๆสิละป่นแซ่บ <laughs> เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มด ดอกนี้ โอ้ย เน่าแล้วมาดอกนี้ เน่าแล้ว บ่เอาดอก เห็ดผึ้งขาลาย ดอกนึง ได้เปิดกล้องอีกแล้ว นั่นแหละ <coughs> ออกห่างๆ มันแต่เห็ดหน้าแหล่มื้อนี้พี่น้อง <coughs> เห็ดเผิ้งบ่นี่ละ บ่พ้อเลย หน้าแหล่สวยงาม ดอกนึง ดอกนึง เห็ดเผิ้ง เห็ดหน้าแหล่ ไข่ เปาะอยู่ หน้าแหล่ บ่ค่อยออกพี่น้อง บ่ค่อยนี่แล้ว บ่ค่อยหลาย ดอกนึง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดเผิ้งบ่ค่อย บ่ได้เลย มื้อนี้บ่ค่อยได้ เห็ดเผิ้งหวาน ทางข่อยเบิดข้างเขาเจ้าก็ออกละบาดนี้ <laughs> ดอกนี้มั้ย เน่าละ หน้าแหล่ แดดกำลังสิออก ดอกแตก <laughs> นกเขาขันกดกดกด ยายเม่งหาเก็บเห็ดนำเดิ่นนกเขาขัน เดิ่นนำหมู่นี่ล่ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้หมานแต่เห็ดอันนั้น เผิ้ง เห็ดเผิ้งบ่ว่าหมานแต่เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดอัน เผิ้งบ่พ้อเลยมื้อนี้แหม พุ้นน่ะบัดนี้รอป่าใหญ่ๆ พุ้นน่ะเบิ่งทรงหั่น ปาดแล้วเบิ่งดอกนี่ อีแม่ข่อย โอ้ ตอนเหี่ยวแล้วบ่เป็นตาเอาดอกเนาะ เอาไว้ซะ เหี่ยวคักเหี่ยวแน่ คือสิเน่าแล้วดอกใหญ่ปานนี้ พามึงดู น่ะ นี่ยังเจาะเบิดแล้วพุ้น โอ้ย ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ให้เป็นเชื้อ พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งสามดอก บ่งามดอก เพราะน่ะแห้งขอบคออยู่เนาะ เสียนเลย มีสามดอก ดอกนี้ ตื่มกัน ดอกบ่งาม มันฝนบ่ตกใส่ ตื่มกัน มาแล้ว เผิ้ง เก็บเห็ดมื้อนี้บ่ปานใดพี่น้องจ้า บ่หลาย เห็ดออกบ่หลาย มันสิ อันทางข่อยมันก็สิเบิดแล้ว ต้องรอไปป่าใหญ่บัดทีนี้ ป่าใหญ่ๆ พุ้นล่ะ นำเดิ่นก็สิเซาแล้วบัดนี้ เซาออกแล้ว ปล่อยมันไปซะ บ่งาม นี่ ได้พี่น้องจ้า เห็ดนาแล <laughs> ได้แกงหน่อยนึง เห็ดหน้าแล่ เห็ดหน้าแล่ต่างแดน เห็ดผึ่งก็บ่ค่อยหลายหรอก เห็ดผึ่งนะ บ่ค่อยได้ ได้เห็ดผึ่งแม่มดบ่ สี่ห้าดอก หาเก็บเห็ดนำเดิ่น เห็ดหน้าแหล่บ่หมานเห็ดผึ่งมื้อนี้ มีแต่เห็ดหน้าแหล่ ได้ป่นย้อนอยู่ แต่มันป่นใหญ่เติบ แกงก็แกงใหญ่เติบจ้ะ